มีเขื่อนสองแห่ง แก่งตะนะหินดินดำ บ่อน้ำบุ้นธรรมชาติ พระธาตุอุปฮาดคำพัน พลานหินงาม น้ำตกตาดโตน ชุมชนล่องแพอนุรักษ์ องค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวอำเภอสิรินธร 7 กิโลเมตร จากตัวจังหวัดอุบลราชธานี 80 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 163.8 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตของตำบลคำเขื่อนแก้ว ทิศเหนือติดต่อกับอำเภอโขงเจียม ทิศใต้ติดต่อกับตำบลช่องเม็ก ทิศตะวันออกติดต่อกับสปป.ลาว ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย องค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบล เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2539 ซึ่งปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว ได้ยกระดับเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลาง ประกาศเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2553 มีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 16 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านคำเขื่อนแก้ว หมู่ที่ 2 บ้านหัวสะพาน หมู่ที่ 3 บ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ 4 บ้านหนองชาด หมู่ที่ 5 บ้านคันเปือย หมู่ที่ 6 บ้านห้วยไฮ หมู่ที่ 7 บ้านสวนสน หมู่ที่ 8 บ้านคำมันปลา หมู่ที่ 9 บ้านคีรีเขต หมู่ที่ 10 บ้านห้วยเวอ หมู่ที่ 11 บ้านโนนกลาง หมู่ที่ 12 บ้านห้วยวังลม หมู่ที่ 13 บ้านสุวรรณวารี หมู่ที่ 14 บ้านลาดวารี หมู่ที่ 15 บ้านคำนกหอ หมู่ที่ 16 บ้านใหม่นาคำ มีจำนวนประชากร 11,013 คน จำนวนครัวเรือน 3,011 ครัวเรือน ประชากรในเขตตำบลคำเขื่อนแก้ว โดยส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาชีพเลี้ยงสัตว์ อาชีพรับจ้างทั่วไป อาชีพค้าขาย มีโครงสร้างการบริหาร โดยมีนายสมาน อุ่นวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำเขื่อนแก้ว นางนิจารี ศรีบุระ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายรับพอง จำปาเทศ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายสุดใจ หอมทรัพย์ เลขานุการนายก และมีหัวหน้าส่วนราชการ ฝ่ายข้าราชการดังนี้ จ่าเอกยุติธรรม ซิง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นางสาวนนทพร สมัครไทย รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นายกิตตินันท์ คูณภาค ผู้อำนวยการกองการศึกษา สิบเอกอภิชน เขมปัญญา หัวหน้าสำนักปลัด นายสุภชัย ท้วมสกุล ผู้อำนวยการกองช่าง นางอรทัย สารีแผง นักวิชาการเงินและบัญชี รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง จำนวนบุคลากร ข้าราชการจำนวน 17 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 2 คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน 9 คน พนักงานจ้างทั่วไปจำนวน 1 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 33 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 62 คน